สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเนาะ <laughs> วันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้วนะคะยายจ่อยเนาะก็นี่เลยกับการทำงานของยายจ่อยเนาะยายจ่อยอยู่ในสวนอยู่นะคะ พี่น้องเนาะพี่น้องขาพี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเนาะยายจ่อยขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจกับยายจ่อยเนาะในทุกๆวันในทุกๆคลิปนะคะ พี่น้องนี่เลยยายจ่อยก็อยู่ใน สวนนะคะ เมืองซูริกนะคะ สวิตเซอร์แลนด์เนาะ ซึ่งยายจ่อยอยู่บ้านเมืองไทยยายจ่อยก็ลุยสวนมาที่นี่ก็ลุยสวนชีวิตยายจ่อยก็เป็นเช่นนี้นะคะ ซึ่งป๋าบอกว่า <laughs> เธอทำ YouTube ด้วยแล้วก็ทำสวนด้วยมันจะเหนื่อยเกินไปไหมเธอเลือกเอาสักอย่างหนึ่งได้ไหมบอกว่าไม่ได้นะคะยายจ่อยเลือกเอาไว้สองอย่างเลยนะคะ เอาทั้งสองอย่างนะ สวนก็เอาก็คือสวนก็คือก็รักนะคะ รักสวนรักต้นไม้และดอกไม้ที่ปลูกเอาไว้หลาย ๆ อย่างเนาะก็ คือเรารักอ่ะก็คือเรารักอ่ะต้นไม้ดอกไม้ทุกอย่างของเรานะแล้วก็งาน YouTube เนาะซึ่ง YouTube เราก็รักพี่ๆน้องๆอ่ะมันเลือกไม่ได้จริง ๆ นะคะ พี่น้องป๊าบอกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเธอก็ลุยต่อไป <laughs> เป็นกำลังใจนะคะสู้ๆ จริงๆนะคะยายจ่อยต้องขอบคุณป๊าเป็นอย่างมาก ขอบคุณทั้งป๊าแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะ ที่มาให้กำลังใจยายจ่อยแล้วก็เป็นแรง support นะคะ ให้ยายจ่อยเนาะสู้ต่อไปนะทำต่อไป ก็คือมันมีความสุขนะคะ มีความสุขทั้งสองอย่างเลยก็คือทำสวนยายจ่อยก็มีความสุขกับต้นไม้ดอกไม้ของยายจ่อยใช่ไหมก็พืชผักต่างๆเนาะผลไม้ต่างๆ ก็คือพอยายจ่อยเห็นการเจริญเติบโตของเขายายจ่อยก็ มีความสุขนะคะ ส่วนทำ YouTube เนี่ยก็คือก็มีความสุขอีกนะคะ ได้พบปะเจอพี่ๆน้องๆเนาะ แล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนเราเป็นครอบเป็นครัวน่ะยายจ่อยก็เลยมีความสุขนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ยายจ่อยอาจจะไปหาพี่น้องได้ช้าลงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็นี่เลยทำงานสวนแล้วก็ถอนหญ้านะคะ ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนทำงานสวนให้เรียบร้อย แล้วก็เราก็มาลุย YouTube ต่อให้เต็มที่เนาะจะได้เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็คือมันตัดใครตัดอะไรออกไปไม่ได้สักอย่างหนึ่งอะพี่น้องตอนนี้ <laughs> ก็จะประมาณนั้นนะคะพี่น้อง เอ้ย เอากับยายจ่อยเนาะนี่เลย กับการทำสวนของยายจ่อยเดี๋ยวยายจ่อยจะพาไปชมงานของยายจ่อยเนาะว่ายายจ่อยทำสวนแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างนะคะเนาะเดี๋ยวไปชมกันนะ
ไปค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ก็ไปชมสวนยายจ่อยเนาะซึ่งเป็นงานของยายจ่อยก็เนี่ย ก็คือทำความสะอาดเนาะถอนขี้หญ้าให้เตียนให้โล่งประมาณนี้นะคะเนาะ ก็ทำไปประมาณนี้ เอ้ยนี่ละค่ะนะคะสวนของยายจ่อยอยู่กลางเมืองซูริกเลยนะคะ ดูสิพี่น้องเนี่ยเราจะให้ยายจ่อยทิ้งงานสวนไปได้ยังไง ใช่ไหมดูดอกไม้ดิสวยนะ มันเป็นดอกไม้ที่แบบวัชพืชอะดอกวัชพืชที่มันขึ้นมาแล้วก็ดูนะ นี่คือขี้หญ้านะขี้หญ้าที่ยายจ่อยถอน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 ออกจากในสวนของยายจ่อยนะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะจากสวนรกๆที่ยายจ่อยเคยทำคลิปไว้นะคะยายจ่อยทำคลิปไว้แล้วยายจ่อยก็จัดการนะคะ จัดการทำนี่วันนี้นะคะ วันนี้ยายจ่อยก็ทำช่วงนี้มาเนาะทำช่วงนี้มานะคะ ก็คือเสร็จช่วงนี้แล้วนะคะ แล้วยายจ่อยก็จะต้องทำต่อไปเนาะพี่น้อง กับงานของยายจ่อย <laughs> ก็ประมาณนี้ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะ เดี๋ยวยายจ่อยพาไปเนาะ นี่นะคะก็เป็นดอกไม้เนี่ยดูสิดอกกุหลาบเอ่ยอะไรเอ่ยผลไม้เอ่ยจะให้ยายจ่อยละทิ้งไปได้ยังไงนะ ก็คือยายจ่อยรักมันมากนะรักสวนแล้วก็รักการทำ YouTube ด้วยนะ ช่วงนี้ตรงนี้นะยายจ่อยก็คิดว่ายายจ่อยจะปลูกข้าวโพดเนาะแล้วก็พืชผักไทยนะคะมะเขือเอยพริกเอยอะไรประมาณนี้นะคะ พี่น้องตรงนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็จะลงมะเขือเอาไว้เนาะจะลงข้าวโพดนะ เป็นแนวยาวมาเลยตรงที่มันยังเขียวๆอยู่เนาะที่ยังไม่ได้ถอนอะยายจ่อยจะปลูกข้าวโพดนะคะ แล้วส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวก พริกนะคะมะเขืออะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนนี้นะคะก็ต้น เชอรี่นะคะเชอรี่สีดำอ่ะ นี่ ส่วนที่ยายจ่อยทำไปแล้วนะคะทำไปแล้วก็ประมาณ 80% นะพี่น้องเนาะ ดูสิก็คือ มันเป็นความรักความผูกพันนะคะ พี่น้องสำหรับสวนกับยายจ่อยเนาะอันนี้ก็เป็นโรสเบอร์รี่นะก็คือมันอันนี้ส่งมาจากสวนข้างๆ <laughs> มันแทงรากออกมาก็ประมาณนั้นนะคะเนี่ยดู ดอกไม้ผลไม้ป๊าบอกว่าเธอเหนื่อยเกินไปไหมเธอทำสองอย่างควบคู่กันน่ะมันก็จะเป็นอะไรที่เหนื่อยเกินไปแต่ยายจ่อยทนได้นะคะยายจ่อยทำได้ประมาณนั้น ก็นี่แต่ว่าส่วนที่นี่ก็ต้องทำให้มันสะอาดประมาณนี้นะคะพี่น้อง <laughs> นี่เลยดูสิ ช่วงนี้ยายจ่อยทำมาหมดแล้วนะคะยังเหลืออยู่ก็ตรงนู้นที่ป่ารกๆนู่นนะคะนู่นน่ะยายจ่อยยังไม่ได้ทำนะพี่น้องนั่นเลยกับงานของยายจ่อยกับสิ่งที่ยายจ่อยรักนะคะทั้งสองอย่างเนาะรักทั้ง YouTube แล้วก็รักทั้ง สวนด้วยก็เลยบอกป๋าว่าป๋าขอเก็บไว้ทั้งสองอย่างนะก็คือยายจ่อยอ่ะจะไม่งอแง
<laughs> ยายจ่อยจะไม่งอแงนะคะยายจ่อยจะสู้ต่อไปเนาะพี่น้องแล้วขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามา support ยายจ่อยนะคะ ซึ่งยายจ่อยก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะยายจ่อยขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบายนะคะ